แนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยา เรื่อง ลิลิตยวนพ่าย
จัดทำโดย นาย Sukkarin Songserm เลขที่สี่ เซคชั่นศูนย์สอง นักศึกษาชั้นปีที่สาม เสนอ อาจารย์รังสรรค์ ในพงษ์
ลิลิตยวนพ่าย เป็นวรรณคดีประเภทสดุดีวีรกรรมของพระมหากษัตริย์ จัดเป็นวรรณคดีประวัติศาสตร์ ไม่ปรากฏนามผู้แต่ง แต่สันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ คำว่าลิลิตหมายถึง คำประพันธ์ประเภทร้อยกรองแบบหนึ่ง ซึ่งใช้โคลงและร่ายต่อสัมผัสกันเป็นเรื่องยาว ส่วนยวนหมายถึง ชาวยวน ชาติพันธุ์หลักในอาณาจักรล้านนา ดังนั้นลิลิตยวนพ่ายจึงมีเนื้อหากล่าวถึงสงครามที่อาณาจักรอยุธยามีชัยเหนือกว่าอาณาจักรล้านนานั่นเองครับ สันนิษฐานว่าแต่งระหว่างพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสอง ฉันทลักษณ์ใช้ร่ายดั้นประกอบกับโคลงดั้นบาทกุญชร ร่ายดั้นใช้ตอนบทนำและมีร่ายสั้นๆแทรกอีกหนึ่งบท ส่วนโคลงมี สองร้อยเก้าสิบห้า บท จุดมุ่งหมาย เป็นวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เนื้อเรื่องของลิลิตยวนพ่ายโดยสังเขป จะกล่าวถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โดยเริ่มจากการกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้า และยกหัวข้อธรรมะเพื่อสรรเสริญสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แล้วจึงเริ่มกล่าวถึงพระราชประวัติของพระองค์ ตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาเจ้าเมืองพิษณุโลกเอาใจออกห่างจากกรุงศรีอยุธยา โดยหันไปติดต่อกับพระเจ้าติโลกราช พระองค์จึงยกทัพไปตีและปราบปรามจนสงบ และเสด็จประทับที่เมืองพิษณุโลก ต่อมาเชียงใหม่เกิดความวุ่นวาย นางพญาแห่งเมืองเชียงชื่นจึงมีหนังสือมาขอสวามิภักดิ์และขอความช่วยเหลือ แต่ยังไม่ทันที่เสด็จพระบรมไตรโลกนาถจะยกทัพไป ทางเมืองเชียงชื่นเกิดไส้ศึก ทัพของอีกฝ่ายเชียงใหม่จึงตีได้ แม่ทัพนายกองเมืองเชียงชื่นจึงหนีไปอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงยกทัพไปตีเมืองเชียงชื่น การสงครามตอนนี้ผู้แต่งพรรณนาอย่างละเอียด และชัยชนะในสงครามเป็นของฝ่ายไทย มีการยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอีกครั้งหนึ่ง คุณค่าวรรณคดีเรื่องลิลิตยวนพ่าย หนึ่ง ด้านวิถีชีวิต ได้แสดงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยอยุธยา ว่านิยมยกย่องพระมหากษัตริย์ของตน และจงรักภักดียิ่งนัก ถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมของชาติ สอง ด้านประวัติศาสตร์ ทำให้รู้เรื่องราวเหตุการณ์ความเป็นมาในสมัยนั้น ได้รู้ถึงการทำสงครามระหว่างพระมหากษัตริย์ต่างเมือง จะเห็นได้ว่าชาติกว่าจะเป็นชาติมาได้ ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินของตน อันสร้างความภาคภูมิใจและกระตุ้นความรู้สึกนิยมในชาติหรือเผ่าพันธุ์ วรรคทอง ยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์สุราษฎร์เรืองรสธรรม บรรหารยศยอยวนพ่ายฟ้า สมภารปราบปรนกัลป์ทุกทวีป ร้อยพิภพเลืองหล้าอยู่เย็น หมายถึงสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นกษัตริย์ผู้กล้าหาญ ทรงแตกฉานในรสพระธรรม มีรับสั่งให้แต่งตั้งยศแก่พวกยวนโยนกล้านนา ผู้พ่ายแพ้ต่อพระองค์ พระองค์ทรงมีพระบุญญาธิสมภารสามารถปราบยุคเข็ญ ซึ่งเป็นเสมือนไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลกได้ทั่วทุกหนทุกแห่ง ทำให้เมืองจำนวนมากในโลกอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทั่วถ้วน ลิลิตยวนพ่ายมีลักษณะเป็นวรรณคดี หรือเฉลิมพระเกียรติกษัตริย์ แต่งขึ้นเนื่องจากความปลาบปลื้มยินดีในพระบารมีของพระมหากษัตริย์ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นอย่างยิ่ง เพราะบรรยายเรื่องราวต่างๆไว้อย่างละเอียด และแต่งในระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์หรือใกล้เคียงกับเหตุการณ์นั้น จึงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ลิลิตยวนพ่ายมีลักษณะมาจนทุกวันนี้ ยังสมบูรณ์หรือถูกแต่งเหมือนวรรณคดีบางเรื่อง ถ้อยคำที่ใช้ในโบราณและคำสันสกฤตส่วนมาก ถึงแม้จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้ยังไม่ถูกดัดแปลงแก้ไขจากคนชั้นหลัง จึงเป็นประโยชน์แก่การศึกษาด้านภาษาอย่างมาก ถึงแม้จะใช้ถ้อยคำสำนวนที่เข้าใจยาก และเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับการรบทัพจับศึก แต่ลิลิตเรื่องนี้ยังมีลักษณะวรรณคดีเด่นเพราะใช้ถ้อยคำไพเราะ โวหารพรรณนาที่ก่อให้เกิดจินตนาภาพ ให้อารมณ์ชื่นชม ยินดีในบุญญาธิการของพระเจ้าแผ่นดิน และความรุ่งเรืองของบ้านเมือง อันเป็นลักษณะสำคัญของวรรณคดีประเภทสดุดีความดีเด่นของลิลิตยวนพ่าย ทำให้กวีภายหลังถือเป็นแบบอย่าง